จาก EP แรกนะครับก็มีคนติดตามในส่วนของพระฮิลหรือพระ full sup นั่นเองนะครับ มา EP 2 แล้วนะครับ ตอนนี้เกียร์ก็อยู่ในระดับ 100 นะครับผม แล้วก็จะมีการอัปเดตในบางส่วนนะครับ จะมีการอัปเดตอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับ เติมเกมสุดคุ้มในเกม tarisland กับ RICHMAN SHOP No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม tarisland ใช้แค่ UID ได้แล้ว พร้อมสิทธิประโยชน์มากมาย เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin พิเศษกับช่องทางแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ LINE ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง RICHMAN SHOP เท่านั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม tarisland นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ วันนี้ Sigma จะมาอัปเดตในส่วนของพระ Full Sup เป็น EP ที่ 2 แล้วกันนะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็แรงขึ้นยังไงนะครับในการ support นะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ Sigma ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำพระ EP 3 ถัดๆไปนะครับผมในส่วนของ status นะครับ status ตัวนี้ได้เพิ่มมาดังนี้ครับ นี่ฮะ ก็เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับทำค่า critical ขึ้นมาเกิน 42% นะครับ แล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 45,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดู status ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของของสวมใส่นะครับ Sigma ก็ได้อัปเดตได้ใส่ของเซตนะครับ 8 ชุดแล้วนะครับผมก็เซตครบนะครับ นอกนั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของตัวเซตอีกที่เป็นส่วนของประดับนะครับ ก็ทำเซตครบเหมือนกัน 2 ชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็พยายามอัพในส่วนของดาวที่เป็น option เสริมนะครับ ให้เป็นขั้นต่ำสีฟ้าขึ้นไปนะครับ ยังติดอยู่บางตัวที่ยังเป็นตัวดาว option สีเขียวตรงนี้ก็พยายามแก้อยู่เหมือนกันนะครับผมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็คงต้องนั่งแก้ให้เป็นสีม่วงแทบทุกอันนะครับ ในส่วนของพรสวรรค์ skill มีการปรับแต่งใหม่นะครับ ได้ทำการทำค่า critical เป็น 42% เปิดเอฟเฟกต์เกือบเต็มแล้วนะครับ รออีกหน่อยก็จะทำเป็น 50% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ถอดในส่วนของเชี่ยวชาญแสง หรือว่าการทำ critical เปอร์เซ็นต์เนี่ยถอดออกไปอัพส่วนอื่นนะครับ เดี๋ยว Sigma ก็จะเลื่อนลงให้ดูนะครับ ก็จะอัพประมาณนี้นะครับด้านล่างแสงสดุดีตรงเนี้ยนะครับ ก็อัพเยอะอยู่ก็มาอัพ 1 ตรงนี้ครับ ปีกทรงพลังตรงนี้นะ แล้วนอกจากนั้นครับได้เปิดตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือตัวที่เพิ่มในส่วนของสรรพสิ่งนะฮะทำให้เกิน 6% เพื่อเพิ่ม HP ที่ได้รับนะครับ จากการฟื้นฟู 5% ของ Attack ของคุณต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวพยายามทำให้ มันเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำควบคู่กับตัว Critical ส่วนตัว Cooldown นี่ยังไม่ได้เริ่มทำนะครับ นอกนั้นการเซตท่า Ultimate นะครับ การเซต macro เหมือนเดิมหมดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการดูที่ EP 1 นะครับ ก็สามารถคลิกที่มุมขวาบนได้นะครับ ก่อนที่จะมารับชม EP 2 นะครับ เผื่อบางอย่างที่ Sigma ไม่ได้พูดในส่วนของ EP 2 นะครับ คือมันเซตเป็นแบบเดิมไง ก็ย้อนกลับไปดูที่ EP 1 ให้เสร็จก่อนก็ได้ครับ มาดูในส่วนของการอัพศิลานะครับ ได้อัปเดตแล้วนะครับ ก็มีการอัพในส่วนของด้านบนแกนกลางนะครับ 3 นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของแกนกลางตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ 1 นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาอัพเก็บค่า Critical Sigma พยายามเก็บค่า Critical เลยนะฮะ Critical ทุกอย่างนะครับที่เป็นรูปโล่สีแดงเนี่ยนะครับ 3 นะครับ พยายามเก็บให้หมดนะครับ เพื่อที่จะทำค่า Critical ให้เยอะที่สุดให้เกิน 50% นั่นเองครับ ก็เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงศิลาที่เราอัพมา 5 อันที่เลเวล 10 เนี่ยนะครับ มันยังไม่จบนะฮะ ก็บางอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ เสริมพลังตัวนี้นะครับ พยายามรีใหม่เรื่อยๆนะครับ ให้มันได้ด้านขวาบนเนี่ย 50% เราก็จะได้ค่า Critical เพิ่มมาอีก 50% นั่นเอง เหมือนตัวนี้นะ ก็ได้ 105 อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็วงเล็บ 53 ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราทำเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยขวาบนให้มันเป็น 50% ตอนนี้ก็พยายามรีเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น cooldown 50% อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเลือกศิลากันใหม่นะครับ หรือว่ารีศิลากันใหม่นั่นเองครับ เพื่อบิวค่าที่เราต้องการนั่นเองครับ ก็ศิลาก็เป็นประมาณนี้ก็แคปหน้าจอได้นะครับ ถ้าอยากอัพตาม Sigma นะ Sigma จะให้ดูในส่วนของ option ดาวแต่ละชิ้นนะครับ ว่าเลือกใช้อะไรนะครับ เดี๋ยวดูกันนะฮะ ทุกชิ้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่หัวนะครับ อันนี้ส่วนเกาะไหล่นะครับ ส่วนเสื้อนะครับ โฟกัสที่ option ดาวนะครับ ของตัวละครตัวนี้นะ แต่ว่าตัว EP 3 อ่ะ เดี๋ยวก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะครับ สนับแข้ง รองเท้านะครับ แหวนนะครับ สร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นสีเขียวอยู่ครับ ตัวนี้อาจจะต้องแก้นะครับ ผ้าคลุมนะครับ ปลอกแขนครับ ปลอกแขนหนัง เครื่องประดับนะฮะ แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็รอติดตามกันเลยนะครับว่าจะมีการปรับปรุงในส่วนของ option ดาวชิ้นไหนบ้างนะครับผม แล้วเดี๋ยวซิกมาพาไปดูตัวอย่างการ support จาก dungeon เร้นลับกันดีกว่าครับว่าใน status ประมาณนี้ support ประมาณไหนนะครับ ทิ้งท้ายกันไปเลยนะครับ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้ซิกมาเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป EP 3 ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการ support ส่งท้ายคลิปกันครับ ไปกัน
Heal up in time. Heal up in time. Just buy some time. Dodge. Heal up in time. Just buy some time. Dodge.